ทีมอังกฤษกับทีมเยอรมันนะ มันแตกต่างกันยังไง มีข้อไหนที่ตรงใจกับทุกคนบ้างลองไปคิดดูว่าอยากจะเรียนที่ไหนจากที่เราเล่าประสบการณ์จริงๆของเราให้ฟังนะคะ ทุกคนเทคสองก็คืออยากจะคุยกันแบบชิลๆบ้าง เพราะเมื่อกี้เหมือนว่า
มันแบบซีเรียสเกินไปหน่อย
กูตั้งใจมาก ตั้งใจมากอะสรุปง่ายๆเลย ทีมอังกฤษกับทีมเยอรมันนะ มันแตกต่างกันยังไง วันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟัง ว่าคนที่สนใจประเทศอังกฤษกับคนที่สนใจประเทศเยอรมันเนี่ย มันมีข้อไหนที่แบบตรงใจกับทุกคนบ้าง ลองเอาไปไปปรึกษาพ่อแม่หรือว่าเอาลองไปคิดดูว่าอยากจะเรียนที่ไหนจากที่เราเล่าประสบการณ์จริงๆของเราให้ฟังนะคะ
ค่ะ
โอเค
โอเค
มาเริ่มที่ความถามแรกก็คือทำไมถึงเลือกประเทศอังกฤษ
ทำไมถึงจะไปเรียนที่อังกฤษใช่ปะ
เออทำไม
<laughs> เพราะว่าง่ายๆจาก budget ที่มีเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบไปเรียนอเมริกาหรือว่าไปเรียนออสเตรเลียสองปีเนี่ยค่าใช้จ่ายมันอาจจะแบบเกินไปแบบสี่ห้าล้าน
เออ เออ
แต่ว่าอังกฤษเนี่ยเรียนปีเดียว
จริง
แค่ประมาณหนึ่งล้านถึงสองล้าน
อืม
แล้วก็กลับมาทำงานได้
อืม
มันก็เหมือนแบบทำใจง่ายกว่าในการที่จะไปคุยกับพ่อแม่อะไรแบบเนี้ย
คืนทุนง่ายกว่า
เออ แล้วก็
เออ
ของอังกฤษอ่ะ มันก็เพิ่งมีแบบ A postgrad visa ใช่ปะ
เออ
ที่เรียนจบแล้วก็มาแบบทำงานต่อได้ที่หนึ่งสองปี มันก็เลยแบบโอเค
เออ
มันก็เหมือนแบบที่อเมริกากับที่ออสมีให้ ก็เลยแบบเออเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันเนาะก็เลยเอออังกฤษก็ได้อย่างเงี้ย
เออ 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 ของเราอย่างเงี้ย เราก็งบเราจำกัด เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หาประเทศที่แบบการศึกษามันน่าจะถูก แล้วก็อยากจะเรียนภาษาเพิ่ม โดยการที่ไปประเทศที่เขาไม่ไปกัน ก็เลยเนี่ยเป็นสองปัจจัยว่า โอเค หนึ่ง เราจะไปประเทศที่เขาไม่ค่อยไป สอง คือประเทศที่ เอ่อ ใช้ตังค์น้อย ก็คือมาจบที่เยอรมัน
เย่ของเรา
เฮ้ย ยังไม่ได้บอกเลยว่าแฮนเรียนอะไร
อะไร อ๋อแฮนเรียนน่ะชื่อยากอีกละแป๊บหนึ่ง
เออ อ่ะ มาทีมเยอรมันนะคะ ก็คือเราเนี่ย ส่วนเรา เราเรียนวิชา Visual Anthropology Media and Practice เอ้ยไม่ใช่ Media and Documentary Practices นะคะ
เฮ้ยทำไมจำได้วะ
ทำเกี่ยวกับหนังสารคดีประมาณนั้น ยังลงลึกไม่ได้ เพราะยังไม่รู้ว่าจะไปเรียน จะไปเจออะไรบ้าง แต่รู้คร่าวๆแล้วแหละว่า น่าจะเรียนเกี่ยวกับการทำหนังเนาะ
อ่าฮะโอเคของเราเจอแล้วเราเรียน Consumer Analytics and Marketing Strategy ที่ Leeds
เออ เออ ที่ Leeds ประเทศอังกฤษนะคะ ก็อ่ะ
ใช่
ไหนแฮนรู้ตัวเองไง
ซึ่ง เดี๋ยวเล่าก่อนว่าวิชาเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบการหา insight ในการที่จะไปทำแบบ
อ่ะ
marketing strategy แบบเนี้ยเพราะงั้นน่ะมันก็จะต้องแบบเป็นอะไรที่ไม่ลงลึกเรื่องการทำ
อ่ะ
coding หรือว่าการเป็นแบบ data science มาก stat มากก็เลยโอเคอันนี้ก็ได้ก็ดีเหมือนกันเลยแบบน่าจะสนุก
อ่ะ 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 เออ
อือหือ
ก็คือของแฮมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ business เกี่ยวกับตัวเลข
ใช่ใช่เพราะว่า background เราอะเราเรียน marketing ตอนปตรีใช่ปะแล้วเราก็ทำงานเหมือนแบบอารมณ์แบบเจอตัวเลขบ้างในที่ทำงานแหละแล้วก็คิดว่า
อ่ะ คือเป็นแนว strategy
มันเป็นแนว strategy เป็นแบบ report
อ่ะ
เออแล้วถ้าแบบถ้าคิดว่าถ้าเราแบบมีจุดแข็งตรงนี้แบบพัฒนาให้มันดีขึ้นอ่ะ
อ่ะ
มันก็จะใช้ได้ในอนาคตได้ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยก็เลยเลือกที่จะเรียนเพื่อต่อยอด
คนพักพักพักดูฝรั่งวิ่ง คือตอนเนี้ยจะบอกว่างงกับแฮนมาก
ทำไม
คนมันคือคนอ่ะ เปิดประเทศแล้วไง คนฝรั่งก็เยอะ ตอนเนี้ยมีแต่ฝรั่งจ้า คือเราอยู่ที่ไหนนะตอนเนี้ย
เออ เราอยู่ที่สวนเบญจสิริใกล้ๆเอ็มควอเทียทีเนี้ยเมื่อเช้าอ่ะเหมือนแบบไปเจอกันที่ร้านชูใช่ป่ะ
เออ เออ เออ
แล้วก็เราอ่ะเป็นแบบคนไทยโต๊ะเดียว
ใช
รายล้อมด้วยแบบฝรั่งประมาณแบบทั้งโต๊ะหมดเลย
่ อีตาน้ำตาลตาดำอยู่สองคนเนี่ยนอกนั้นก็คือตาฟ้าไปหมดแล้ว
เออ ก็คือจริงๆอ่ะอยู่ที่เนี่ยอะไรนะสุขุมวิทอ่ะฝรั่งเยอะกว่าไปซิดนีย์อีกแม่
อืม <laughs> ตอนแฮนไปเรียนซิดนีย์ก็คือไม่ได้ออกไปเจอผู้คนใด
แบบงงมาก ตอน <chuckles> ตอนเรียนซิดนีย์ก็คือเจอแต่คนจีนที่เป็นนักเรียนด้วยกันไม่เจอฝรั่งเลย
ๆ เออ อ่ะ มาต่อนะคะ ก็คือเมาท์มอย เมื่อกี้ถึงแฮนอ่ะ ก็คือจบไปแล้วว่าเลือกเลือกเรียนอะไรเพราะอะไร
ใช่ใช่ใช่
ของเราเนี่ยเราเลือกเรียน จะบอกว่าเราอ่ะ background คือเราเรียนนิเทศเอกโฆษณามาก่อนเนาะ ก็จะทำเกี่ยวกับ คือเคยทำงานมี background ว่าเป็น strategic planner มาก่อน แล้วก็ทำงานที่เดียวกับแฮนนี่แหละ แต่ว่าแฮนเป็นสาย Data ทำแบบกับข้อมูลตัวเลขเยอะอะไรเงี้ย ของเรามันจะเป็นสายแบบว่า เอ่อ ศิลปะมากกว่า แล้วก็ของเราเนี่ย ก็ต่อไปไปเปลี่ยน เปลี่ยนสายตัวเองเลยว่าเราอ่ะ เราชอบตัดหนัง ชอบตัด เอ่อ วิดีโอ อันนี้คือความแบบสนใจของตัวเองจนทำเป็นอาชีพของตัวเองเลยนะ ตอนนี้ก็คือกลายมาเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ตัดต่อวิดีโอนะคะ ให้บล็อกเกอร์ต่างๆ ช่องต่างๆ ทีเนี้ย เราเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้ว เราอ่ะก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย หรือเราอยากจะโบ skill นี้ไปเจอคนแบบมากหน้าหลายตามากขึ้นที่ทำงานอยู่ในวงการนี้อะไรเงี้ย การเรียนปริญญาโทของเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องไปทางนี้แล้วแหละ ต้องไปทางหนัง เรียนเกี่ยวกับการตัดต่ออะไรให้มันมากขึ้นเนาะ เออ ก็เลย มันรู้อยู่แล้วไง
ก็เลยเลือกทางนี้จ้ะ
ใช่ ก็เลยเลือกทางนี้เพราะว่ารู้ตัวเองอยู่แล้วอะ มันคือสำหรับคนที่ยังหาตัวเองไม่เจออะ ไม่ใช่ว่าผิดนะเว้ย คือคนไทยอะ มันไม่ได้ถูกสอนมาให้เราค้นหาตัวเองหรือมีช่วง gap year ในการแบบรู้ว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆก่อน
อืม
เนาะ คิดว่า เพราะว่าส่วนมากอะฝรั่งเขาก็จะมีแบบพอเราจบปะอะไรนะ เกรดสิบสองอย่างเงี้ย
เออ จบมหก
เออเขาก็จะ take gap year คือหมายถึงว่าไปเที่ยว
ไปเที่ยวเล่นหาตัวเอง
เออ ไปหาตัวเอง ไปทำงานพาร์ทไทม์ไปนู่นนี่นั่นเพื่อให้รู้ว่า เฮ้ย เราอยากจะเรียนอะไรต่อไป จะได้ไม่เสียเวลาไม่เสียตังค์เรียนเสียเปล่าอ่ะ
อือหือ
เออ อันนี้ก็ การหาตัวเองอ่ะ อาจจะมาเจอตอนที่เราทำ motivation letter ก็ได้เนาะ
<laughs>
เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพูดต่อไป
ตอบถูกต้อง อ่ะไทม์ไลน์
ถ้าหาตัวเองไม่เจอล่ะ
อ๋อ ถ้าเรายังหาตัวเองไม่เจอ อะไร
จะทำยังไง
อะไรใช่ไหม ที่จะทำให้หาตัวเองเจอ
ใช่ ว่าแบบเอ้ย
อืม
แบบเราก็เรียนหนังสือมาแบบนี้นะ แต่แบบถามว่าชอบไหม ก็ทำได้อะ แต่แบบแล้วยังไงต่อ
อืม คิดว่า คือมันอาจจะทุกคนอาจจะไม่ได้เจอขนาดนั้นว่าแบบ โอ้โห ฝันอะไร แล้วแบบจะต้องไปทำสิ่งนั้นน่ะ บางทีมันอาจจะเป็นอาชีพไม่ได้แบบจริงจังอะ
เออ
เพราะว่าเราอยู่ทุกวันนี้เราก็ต้องใช้เงินเนาะ มันต้องมองประกอบกันหลายๆด้าน
เออ
คือสิ่งที่เราทำได้ดี แล้วเราอะอยากจะอยู่กับมันไหม
อืม
อยากจะมี passion ในการต่อยอดมันหรือเปล่า
เออ แล้วมันทำเงินได้หรือเปล่า
ใช่ สิ่งสำคัญคือ เธอต้องอยู่ได้ เธอต้องไม่รบกวนพ่อแม่ เธอต้อง อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วสิ่งสิ่งนั้นที่เธอคิดว่า โอ้โห ฝันอยากจะเป็นอ่ะ เธอทำเงินกับมันได้ไหม
อืม
ถ้าทำได้อ่ะ ลองเลย และถ้าลองแล้วมัน work และเราอยากทำ ถึงแม้ว่าจะกัดก้อนเกลือกินในตอนแรกบางทีอ่ะ แต่ว่าพอเราเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ย เราหลงใหลมันอ่ะ มันจะอยากทำให้เราอยากทำเองอ่ะ โดยที่ไม่ฝืน แล้วพอเราเริ่มรู้แล้วว่าเราชอบในสิ่งเนี้ย บางทีอ่ะ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราแบบอยากจะหาความรู้เพิ่ม
เออ
แล้วก็ไปเรียนปริญญาโท
เหมือนทับทิมที่ตอนแรกแบบทำงานออฟฟิศแล้วก็ค้นพบตัวเองแล้วว่าแบบเฮ้ยฟรีแลนซ์อาจจะแบบเหมาะกว่าหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจออกมาทำแล้ว
เออ
result ก็คือแบบดีแล้วพอเสร็จก็เฮ้ยเราไปเรียนเพิ่มดีกว่าเพื่อที่จะแบบต่อยอดมันไปได้มากกว่านี้เราก็ไปอยู่เมืองนอกด้วยแบบนี้เลย
เอออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเราอยากจะมีวงโคจรที่แบบมันเป็นคนต่างชาติมากขึ้น
เออ
ได้ทำงานที่เออ
เปิดโลกทัศน์ใหม่
มันได้ทำงานแบบ international มากขึ้นนะคะอะไรประมาณนี้
ๆอ่า
อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะหาตัวเองเจอได้เร็ว แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเราหาไม่ได้เลย บางทีอาจจะหาได้จากสิ่งที่เราชอบประกอบกันมา หรือการทำ motivation letter ไทม์ไลน์ของการเตรียมตัวในการไปเรียนปรโท
ปรปโท
ปรโท
ไทม์ไลน์ในการเตรียมตัวเรา
เหงื่อนะ
เราเตรียมตัวค่อนข้างนานเพราะว่ามันอะไปเรียนตอนแบบกันยาปีนี้ใช่ปะส่งเอกสารแบบปีที่แล้วไม่รู้ทำไมส่งเร็ว
อ่ะ เออ จริง ส่งก่อนฉันอีก
<laughs> เพราะว่ามีแบบความ passion ในการแบบว่าอยากจะแบบ
รีบไป
อยากจะไปอยากไปเมืองนอก เออ
เออ
นั่นแหละ ก็จริงๆอังกฤษอะเตรียมตัวไม่นาน เพราะว่าเหมือนแบบมีเอเจนซี่ทำให้ทุกอย่างเลย
อืม อืมใช่
ก็แค่เหมือนแบบส่งเอกสารให้เขาแล้วมันก็จะแบบทำให้แต่ว่าสิ่งที่อาจจะนานหน่อยอะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ
อืม
ไอ เอลท์
อืม
ที่จะต้องเตรียมตัวใช่ปะแล้วก็ต้องเขียน เอส โอ พี
อืม
ก็คือ A Statement of Purpose ส่งว่า เฮ้ย เราอยากจะแบบเรียนสิ่งนี้จริงๆไหมอะไรแบบนั้นเราเหมาะหรือเปล่า
เพราะอะไรเออ
เออ
ก็ของของเรากับแฮนอะการเตรียมตัวอะคล้ายๆกันเลยเพราะเราเตรียมตัวมาพร้อมๆกันแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือของอังกฤษอะจะมีเอเจนซี่แต่ของเยอรมันอะต้องทำเองก็คืออาจจะมีเอเจนซี่แต่ว่าก็จะต้องใช้เงินในการจ้างเอเจนซี่ในการแบบช่วยเราอะเออมันก็เลยแบบมันทำเองก็ได้อะเออก็คือต้องนั่งไล่ไล่หามหาลัยที่อยากเข้าเอ่อคณะที่อยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูนั่งดูอ่านอ่านว่า requirement มีอะไรบ้าง
ใช่อย่างแบบอังกฤษอะก็ฟรี
อืม
เพราะว่าเอเจนซี่ไปเก็บเงินจากมหาลัย แต่ถ้าเป็นของเยอรมันอะน่าจะประมาณห้าหมื่นบาทไทย
อืม
ในการที่จะแบบให้เขาแบบส่งให้เตรียมเอกสารทุกอย่างให้อะไรแบบเนี้ย
ใช่ จุกจุก
อืมก็จุด
เออก็เตรียมเองดีกว่านะคะถ้าใครอยากไปทีมเยอรมันก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเองนิดนึง
ๆซึ่งเอกสารอะก็คล้ายๆกันเนาะ
ใช่ใช่คล้ายกัน
แบบพวก พาสปอร์ตแทนสคริปต์
อืม
อะไรนะไอ้พวกแบบใบจบ แต่ทุกอย่างน่าจะเป็นภาษาอังกฤษ
S เออ อ๋อแต่ว่าที่อังกฤษมีใบจบเอ่อมัธยมปะ
ไม่มี
เออของของเรามีเออก็คือของที่เยอรมันอะเราจะต้องมีใบจบมัธยมก็ต้องกลับไปหาที่โรงเรียนมัธยมที่เราจบมานะคะไปขอใบมาเป็นภาษาอังกฤษ
เออใช่ เออนี่ insight มาก
ไม่ต้องเป็นภาษาเยอรมันเออทางคณะต้องมีสอบภาษาเยอรมันให้ผ่านไปอ่านดีๆบอกเลยว่าถึงจะเขียนว่าสอนภาษาอังกฤษบางทีเขา require ภาษาเยอรมันด้วยของเราอย่างเงี้ยเราอ่านจนครบถ้วนแล้วว่า ยื่นภาษาอังกฤษ ไอ เอล ได้อย่างเดียวไม่ต้องยื่นเยอรมัน
ว่าเวลาสมมติแบบของเยอรมันอะถึงแม้ว่าจะแบบไม่มีเอเจนซี่ก็จริงใช่ปะแต่เขาจะมีคนที่เป็นตัวแทนมหาลัยที่พูดภาษาอังกฤษแล้วเขาก็จะอีเมลแบบตอบกับเรามาแล้วเขาจะบอกว่าเราอะทำอะไรบ้างซึ่งนั้นอะก็ช่วยมากเลยนะเพราะถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราสองคนก็จะไม่สามารถอ่านเยอรมันแล้วแปลได้
อืม อืม อ่ะอ่ะ อ่ะใช่ อ่ะใช่ เออ ใช่ใช่ สวย ใช่จริงคือคือแต่ละคณะอะเขาจะมีผู้ช่วยแบบว่าเหมือน student assistant อะไรประมาณนั้นนะ
จูเลียจูเลีย
เออต้องขอบคุณจูเลียในการตอบอีเมลอย่างรวดเร็วนะคะพอหลังจากเตรียมเอกสารเสร็จแล้วแล้วก็ยื่นแล้ว ของแฮนเนี่ยจะยื่นกับเอเจนซี่ถูกปะ
ใช่
แต่ของเรามีสองแบบ ก็คือยื่นผ่านเว็บเอเจนซี่กลาง คือ My Assistant อะไรสักอย่าง กับยื่นให้มหาลัยเลย ซึ่งยื่นมหาลัยแบ่งออกเป็นสองอันอีก ก็คือยื่นผ่านออนไลน์ในอีเมล กับยื่นทั้งออนไลน์และอาจจะต้องส่งเอกสารแบบเป็น paper ไปที่เยอรมันด้วยบางมหาลัยนะคะ ลองดูดีๆ เพราะว่าบางทีอ่ะเขา require แบบนี้ ไปอ่านดีๆด้วย ยิ่งเป็นภาษาเยอรมันเป็นบ้าค่ะ
สอบ ไอ เอล
อืม
ของของอังกฤษกับเยอรมันไม่รู้เท่ากันไหมแต่ว่าของเราที่ไปลีดมันคือ require overall ก็คือ หกจุดห้า ใช่ป่ะแล้วก็ทุก
อ่ะ
band อ่ะห้ามต่ำกว่า หก
อืม
แบบเนี้ยซึ่งมันก็มีหลายทางเลือกที่จะแบบเตรียมตัว
อ๋อ สิ่งที่ต่างกันคือ อังกฤษไม่ได้สอบ ไอ เอล แบบแบบธรรมดานะ
เออต้องสอบแบบ ยู เค วี ไอเท่านั้น
เอ อ ยู เค วี ไอ นะทุกคน ถ้าใครไปอังกฤษอ่ะ
แล้วก็ข้อแตกต่างของ ไอ เอล ที่เป็นแบบ ยู เค วี ไอ กับธรรมดาก็คือไม่ต่างกันยกเว้นราคาแพงกว่า
เออ เออ ก็คือมีชื่อเรียกให้เก๋ๆ เขาก็อยากเก๋แหละ เออมีเตรียมเคล็ดลับเตรียมยังไงบ้าง
เออ ของเราจริงๆคนอื่นก็อาจจะแบบว่าไปแบบเรียนให้มันแบบได้ band ที่ต้องการเออติวเตอร์ต่างๆแต่ว่าของเราอ่ะเราอ่านเอง
ติวเข้มอืม อืม
แต่เราสอบหลายครั้ง
อืม
เราก็เลยมีประสบการณ์กับพวกแบบหนังสือ <laughs> ค่อนข้างเยอะ
เออ แล้วก็
แล้วไอ้ตัวที่เราทำให้ผ่านเนี่ย
อืม
มันคือหนังสือ Cambridge
อืม
เพราะว่าไอ้ตัวแบบ reading หรืออะไรเงี้ย
เออ
ข้อสอบอะในหนังสือกับแบบของจริงอะ
อืม
วิธีหลอกมันคล้ายกัน
อืม
พอเหมือนแบบทำมาบ่อยๆก็จะรู้แล้วว่าต้อง prioritize ต้องแบบอ่านตรงไหนก่อนหรือว่าทำ part ไหนก่อนเพื่อที่จะแบบให้อ่านอันนั้นนะแค่รอบเดียวเราก็สามารถตอบได้
อืม คือเรียกได้ว่าเรียกว่ามี skill management ที่ดีขึ้นในการทำข้อสอบ
เออ ใช่ๆเพราะว่าแบบถ้าไปอ่านหนังสือผิดเล่มอย่างเงี้ยแล้วเราคิดว่าเฮ้ยสอบมาเฮ้ยทำได้แน่เลยแต่แบบคะแนนออกมาแบบเฮ้ยไม่ได้นี่หว่า
เออ ก็นั่นแหละ
<laughs> เพราะว่าโดนหลอกเออ
ใช่ ก็คือการเตรียมสอบของสำหรับเราอย่างเงี้ย เรา เรารู้ เรารู้ตัวเองก่อนว่าเราไม่น่าจะทัน หมายถึงด้วยคำคำศัพท์ของเราหรือว่า เออ skill ภาษาอังกฤษของเราอ่ะ พูดได้ intermediate แหละ ประมาณอยู่กลางๆ ไม่ดีไม่เลวเนาะ ก็เรารู้ว่าเราน่าจะได้ประมาณเหมือนสอบครั้งก่อน ก็คือเราเคยสอบแล้วเมื่อสองเมื่อปีที่แล้วเงี้ย สอบได้ ห้าจุดห้า ก็คือ บี สอง เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราน่าจะหาคณะหรือมหาลัยที่เราน่าจะได้ประมาณนี้แหละ บี สอง แล้วเราอ่ะก็จะเพิ่มตรงที่เรารู้แล้วว่าเราเคยสอบมา เราก็จะแบบรู้ว่า
อืม
skill ฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยมันมีสี่อันใช่ปะต้องเพิ่มตรงไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าการไปสอบครั้งต่อไปอ่ะคะแนนมันน่าจะไม่หล่นแล้วแหละ หรือว่าแบบมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ไปไปเสริม skill ตรงนั้น เช่น speaking อาจจะแบบเราไม่ได้พูดเยอะ เราก็โทรไปหาแฮนเลยเว้ย ฝึกพูดกับแม่งทุกวันอะไรเงี้ย เออ แต่ สุดท้ายก็คือ ก่อนที่จะสอบ ไอเอล อ่ะ เราอ่ะปักวันไว้เลยว่าเราจะสอบวันไหน ก็คือนับจากตอนเนี้ยที่ตัดสินใจอ่ะ อีกหนึ่งเดือน ก็คือเราใช้เวลาแค่หนึ่งเดือน เพราะเราคิดว่าสมาธิเราคงไม่มีมากไปกว่านั้น ก็คือหนึ่งเดือนพยายามอ่านให้มากที่สุด ไม่ต้องอ่านทุกวันก็ได้ พยายามอ่านเท่าที่ไหว แล้วก็ฝึกกับเพื่อนบ้าง อะไรบ้าง ได้ใช้ภาษาอังกฤษเท่าที่มันจะแบบ เท่าที่จะทำได้ เออ อันนี้คือวิธีวิธีการในการแบบสอบ ไอเอล ของเรา คือในระหว่างเตรียมสอบ ไอเอล อ่ะ มันก็ต้องมีการทำ motivation letter หรือ เอส โอ พี แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ ก็คือการเขียนเรื่องของเราเนี่ยแหละ เพื่อส่งไปที่มหาลัยว่า เฮ้ย เรามีประสบการณ์ทำงานยังไง หรือว่า เออเราสนใจวิชาที่จะเรียนอะไร แล้วไปต่อยอดอะไร อะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยคือแบบเป็นของอังกฤษอ่ะเขาจะเรียกว่าเป็น เอส โอ พี
อ่ะ
ที่จะต้องแบบว่ายื่นก่อนที่จะแบบสมัคร
อ่ะก็คือเหมือนแสดงความจำนงของเราว่าเฮ้ย
ใช่ไหม ใช่ใช่
อยากเรียนกับเธอจังเลย
เออซึ่งขั้นตอนเนี้ยมันไม่ได้เขียนง่ายขนาดนั้น
อะไรอย่างงี้ ใช่
เพราะว่ามันจะต้องเหมือนแบบไปทำ research นิดนึงว่าไอ้คอร์สที่เราจะเรียนอ่ะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆไหม
อืม
อย่างเช่นของเราอย่างเงี้ย มันอาจจะมีแบบเราเรียนแบบ
อืม
customer analytics ใช่ปะ
เออ
มันอาจจะแบบมีเป็นพวกแบบ business analytics data analytics ที่เขา require พวกแบบ stat จ๋าๆ
เออ
ซึ่งเราคิดว่าเอออันนั้นอะ coding อะไรพวกเนี้ยเราอาจจะแบบยากไปหน่อยหรือเปล่านู่นนี่นั่น
เออ
เราก็เลยหาอันที่มันแบบว่าแบบอยู่ภายใต้ marketing division เพื่อให้แบบเราสามารถเรียนได้อย่าง happy
เออ คือปริญญาโทมันก็แบบมีความ flexible ในในแง่ของว่าเราสามารถเลือกได้ที่จะ scope ว่าเราอยากจะเรียนประมาณประมาณไหน
เออ เพราะว่าเรียนโทอ่ะมันยากกว่าเรียนตรีนะแล้วมันก็เหมือนแบบต้องเรียนให้จบด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะความแบบความเร่งรีบในการเรียนอ่ะมันเยอะกว่า
เออ อืม เออ โอเค
เร่งรีบในการเรียนคืออะไร
เออ กูงงมาก ยิ่งพูดยิ่งงง อ่ะ โอเคจะมาถึงตอนจบของของคลิปแล้วก็คือ
เออ
ช่วง motivation เนี่ยก็เป็นช่วงที่ เอ่อทำการบ้านกับ
ต้องถามตัวเองเยอะๆอ่ะไอ้ motivation letter อ่ะ
สองด้าน ใช่ก็คือ ด้านตัวเองว่าฉันอยากเรียนจริงเปล่ากับ
เออ
กับมหาลัย offer สิ่งที่เราอยากจะเรียนจริงๆไหม
คือเวลาเขียน motivation letter key มันคือเหมือนแบบ เราต้อง prove ว่าเราอ่ะมีความแบบ shining
เออ
ในสิ่งที่เราอ่ะจะเรียนจริง ๆ หรือเปล่า
เออ
prove ไปเลยว่า โอเค เราเก่งด้านนี้แบบหนึ่งสองสาม action คืออะไร
เออ
เพื่อที่จะแค่บอกว่า เออ แบบคนนี้แบบน่ารับเข้ามาเรียนจังดูมี passion เลย
ใช่ แล้วก็แบบเหมือนมันมี เอ่อ สิ่งที่ทำให้เขาเชื่อได้ เช่น การทำผลงานของเรา ประสบการณ์การทำงานที่มันแบบแสดงให้เห็นว่า
เออ
skill เหล่านี้ที่เราพูดมามันเรื่องจริง เราทำได้ แล้วเราก็อยากต่อยอดสิ่งสิ่งนั้น หรืออะไรประมาณเนาะ
อย่า
ต่อไปสุดท้ายหรือเปล่า
สุดท้ายแล้วแหละ มีทุนไหม
อ่ะ ก็ของฝั่งอังกฤษนะคะ เพียบอยู่แล้ว
<chuckles>
ใช่ไหม
ทุนเยอะแต่ว่าทุนที่เป็นแบบเต็มเลยแบบเขาจ่ายให้หมดเลยอ่ะมันก็คือทุนรัฐบาล Chevening ใช่ปะ
เออทุนดัง
แต่เนี้ยการแข่งขันค่อนข้างสูงมากๆเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบบางมหาลัยอ่ะ
มาก อืม
เขาก็จะมีทุนเป็นของตัวเองอยู่แล้วแต่จะเน้นไปทางแบบทุนส่วนลด
อืม อืม
ว่าถ้าสมมติว่ามหาลัยอื่นอะ
อืม
เช่นแบบ จี พี เอ ปอตรีเราแบบสามสามเยอะๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะลดให้เลยแบบ
อืมเขาก็จะ offer ให้
กี่ปอนด์นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เออแต่ว่ามหาลัยเราอ่ะเหมือนเขาก็จะแบบอ่านถ้าเขาไหนเขาสนใจเขาก็อาจจะให้ทุนเป็นส่วนลดเหมือนกันกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป
อ่า เออ
แล้วก็มันก็จะมีอีกทุนอีกแบบที่เหมือนแบบให้เขียนความจำนง
Essay อืม ให้เห็น essay ไป
essay เออเขาจะคัดเลือกจากตรงนั้นว่าได้หรือไม่ได้
เออ ก็ไม่ค่อยมีทุนเต็มเต็มจำนวน แต่จะมีทุนตามมหาลัยเนาะที่มันแบบลดให้
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอออะไร
หมื่นปอนด์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ แต่ทุนค่อนข้างที่จะมีแบบให้เลือกหลากหลายอยู่
เออ
อยู่ที่ว่าเราไหวที่จะทำเปล่า
เราก็ต้องเขียน <chuckles>
ใช่ เขียนเก่งก็ได้ค่ะ
เออ
แล้วก็ที่เยอรมันนะ มี มีทุน ทุนที่ดังๆ ก็คือทุน ดี เอ เอ ดี ทุน ดี เอ เอ ดี หมายถึงอะไร เป็น มัน เขาเป็นเหมือนองค์กรอะ ที่ ที่ provide ทุนให้ แต่ว่าเราต้องไปดูว่าสิ่งที่เราจะเรียนมีทุนไหม หรือว่าประเทศที่เราอยู่อะ เขาให้ทุนเราหรือเปล่า แล้วก็ไปดูว่าสาขาที่เราเรียนอะ เปิดหรือเปล่า เออ ถ้าได้ก็ลองสมัครดู แต่ ไอ เอล ค่อนข้างสูงประมาณเจ็ดอะ เท่าที่ดูอะเนาะ ก็ ก็คือต้องเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างแบบเรียนดีมาระดับหนึ่งเนาะ ถึงจะได้ทุน ก็ลองดูนะคะ ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ที่เขามีพี่ช่อง YouTube ช่องหนึ่งก็คือเขาทำไว้ เขาได้ทุน ดี เอ เอ ดี พูดไว้ละเอียดมาก เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ สำหรับคนที่สนใจทุน ส่วนทุนในมหาลัยอ่ะ ก็มีนะ แต่ว่าคิดว่าไม่ได้ให้แบบเยอะแยะขนาดนั้น อาจจะต้องดูในการเข้ามหาลัยไปแล้ว อาจารย์เขาอาจจะบอกอีกทีว่ามีทุนไหมอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้น ของเยอรมันไม่ได้ คือค่าเรียนมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ ไม่แพงอยู่แล้ว ก็ลองดูค่ะ <laughs> อาจจะมีทุนก็ได้ เราก็ไม่แน่ใจ เออ ประมาณนั้น สุดท้ายแล้ว
หมดแล้วปะปิดคลิป
ทำคลิปนี้ออกมานะคะ ก็อาจจะมีความแบบตะกุกตะกักนิดนึง ตอนแรกอ่ะเราไปนั่งคุยแล้ว เรารู้สึกว่าแบบนั่งเฉยๆมัน
มัน มันจริงจังเกินไปหน่อย
เออ ทุกคนอาจจะไม่ได้อยากมานั่งฟังแบบข้อมูลรายละเอียดเยอะขนาดนั้น แต่ถ้าใครสงสัยอ่ะ
เรา เราเลยไม่ได้แก้ปัญหาเราก็เลยเดินพูดเหมือนเดิม
ใช่ แล้วมีความงงมากกว่าเดิม
ใช่
ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าใครมีความสงสัยอะไรเพิ่มเติมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีมอังกฤษหรือว่าทีมเยอรมันนะคะ เราสามารถถามเข้ามาได้ เออ จะตอบให้ก็คือที่ทำคลิปนี้ขึ้นมา อยากให้อยากให้ประสบการณ์ของเราทั้งสองคนอ่ะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมากๆ เพราะว่าแบบมันคือการแบบ
เพราะว่าเราผิดพลาด แล้วเราก็งมกับมันมาค่อนข้างเยอะ
ใช
อังกฤษอะงมน้อย
่
แต่เยอรมันอะ งมเยอะมากๆ
จริง
อืม
ก็คือถึงเราอ่ะจะส่งไปเยอะแค่ไหน แต่เราก็ต้องการแค่แบบ the only one มหาลัยเดียวเท่านั้นที่จะรับเราเข้าไปนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่หวังไว้ว่าอยากจะเข้าทั้งมหาลัยทั้งในอังกฤษหรือเยอรมันก็ตามนะคะ
อืม
เข้าได้
เย่
มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบไอ้เหี้ยคือเข้าได้แล้ว
แบบเฮ้ยได้แล้ว
เออ มันภูมิใจแหละ แล้วก็
เราสองคนก็จะบินอีกกี่เดือนนะ
สามสี่เดือน
ขอให้ได้บิน
<laughs> นี่คือสิ่งสุดท้ายที่จะขอ เออ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูมาจนถึงป่านนี้นะคะ ก็ไปแล้วดีกว่า
เย่
เมื่อยเมื่อยแขนแล้ว bye bye นะคะ คลิปหน้าอาจจะมีมาพูดนู่นนี่นั่นกันใหม่ ไว้ติดตามกันที่ Ruby The Journey นะจ๊ะ บาย